ไถแล้วไถอีก ดินก็ไม่เห็นจะบีขึ้นเลย ปุ๋ยก็ใส่ ยาฆ่าหญ้าก็ฉีด ทำไมมันถึงได้มีแต่จนลงจนลง ยิ่งขยันยิ่งจนหรือไงเรา
สู้ๆนะคะลุงทิว แต่น้ำใสว่ามีวิธีที่ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ แถมยังได้ผลดีกว่าอีกนะคะ
จะมีวิธีแบบนั้นได้ยังไงล่ะหนูน้ำใส ทำเกษตรมันก็ต้องเหนื่อยแบบนี้แหละ
งั้นเย็นนี้ลองไปที่สวนของปู่พรายกับหนูดูไหมคะ ที่นั่นลุงอาจจะได้คำตอบก็ได้
นี่มันสวนหรือป่ากันแน่ แล้วปู่ไพรเขาปลูกอะไรกินกันล่ะเนี่ย
ในป่ามีทุกอย่างที่เราต้องการ หน้าที่ของเราคืออย่าไปรบกวน ธรรมชาติเขาเก่งกว่าเราเยอะ เราไม่ต้องไถพรวน ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี แค่ห่มดินด้วยฟาง ใบไม้ ดินจะชุ่มชื้น แล้วจุลินทรีย์กับไส้เดือน จะมาช่วยพรวนดินให้เราเอง นี่คือการรักษาความสมดุลของธรรมชาติที่แท้จริง เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้า เพราะหญ้าและวัชพืชช่วยคลุมดิน แมลงก็มีหลากหลายชนิด คอยควบคุมกันเอง กลายเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เป็นการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ
ใครจะเชื่อว่าพอเราทำงานน้อยลง แต่กลับมีกินมีใช้มากขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นเป็นกองเลย
สินค้าของเรามาจากเกษตรธรรมชาติ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ชุมชนเราภูมิใจค่ะ
เมื่อดินดี อะไรอะไรก็ดีตาม ไม่ว่าฝนจะแล้งหรือตกหนัก ดินที่สมบูรณ์จะอุ้มน้ำและปรับตัวได้เสมอ นี่คือการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ดีที่สุด
ผมเข้าใจแล้วเกษตรธรรมชาติไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่คือการเข้าใจและเคารพในพลังของธรรมชาติอย่างแท้จริง
ถ้าเป็นเกษตรธรรมชาติเนี่ยเราก็จะใช้วิถีดั้งเดิมนะฮะอย่างเช่นว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีการปลูกผักปลูกพืชโดยไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาเนี่ยเออแล้วถ้าเป็นเกษตร ธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะทำอย่างไรอ่ะที่จะให้มันผักหรือพืชเหล่านี้เจริญงอกงามนะฮะโดยที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาเคมีเลยนะฮะแล้วก็ใช้วิธีการจากธรรมชาตินะครับ